สนับสนุนโดย เพลย์มอร์ อยากสนุกเท่าไหน เพลย์มอร์ เท่านั้น
The Shock Fighting เรื่องแรกของค่ำคืนนี้นะ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ชายครับ เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในภาคอีสานไม่ได้บอกจังหวัดมาด้วยนะ ผ่านมาแล้ว สามสิบ ปีครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าเพื่อนสนิทครับ สวัสดีครับพี่ต่าย
สวัสดีจ้า
พี่ต่ายได้ยินเสียงตั้นชัดไหมครับ
ชัดเจนเลยจ้ะ
ชัดเจนนะ ผมได้ยินเสียงพี่ต่ายชัดมากเลย พี่ต่ายเราเคยคุยกันไหมชัดครับ
ชัดไหมชัดไหม ค่ะ
เราเคยคุยกันไหมพี่ต่ายกับตั้นน่ะ
เอ่อน้องตั้น เคยไหมอ่ะน่าจะเคยสัก
เคยไหม น่าจะเคยสักเรื่องหนึ่งเนาะถ้าผมจำไม่ผิด
เคย ใช่ใช่ใช่
อ๋อพอรู้สึกว่าพี่ต่ายอะเล่าเรื่องน่ากลัวผมจำได้
อ่าน่าจะเคยครั้งหนึ่งใช่
อ๋ อ ใช่ครั้งแรกๆที่พี่ต่ายโทรมาเล่ากับเดอะช็อคเลยแหละน่าจะใช่
ใช่ใช่ค่ะ
นะ อ๋อตอนนี้พี่ต่ายฟังจ๋า
พี่จำ พี่จำได้ว่าคุยกับใครนะ
พี่เก่งพี่คุยกับพี่เก่ง
อ่า ไม่ใช่สิคุณ อ่า เดี๋ยวนะ
ที่โคตรช็อกหรือเปล่า
น้ำมันพายชื่ออะไร
พี่ขวัญน้ำมันพลายใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็น้องแอนน้องตั้มครั้งหนึ่งใช่แล้วก็คุณโก้คุณโก้
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อแสดงว่าเออเล่าส่วนใหญ่จะเล่าที่โคตรช็อกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ก็มา fighting กันบ้างน่าจะเป็นการ fighting ครั้งแรกเลยไหมครับพี่ต่าย
ใช่ น่าจะครั้งสามแล้วนะ
ครั้งที่สามแล้วเหรอ เอาละเขาเรียกว่าหนึ่งสองลองเชิงครั้งที่สามเนี่ยเอาจริงเชื่อผม
<laughs>
อ๋อ นะ
ชนะครั้งเดียวชนะครั้งเดียว
อ๋อไม่เป็นไรเอาอีกมันต้องได้อีกเชื่อผมนะนี่พี่ต่ายฟัง
เอาอีก <laughs> โอเคจ้ะ
The Shock จากที่ไหนครับวันนี้
อ๋ออยู่ที่ห้องพักแถวรามอินทราจ้ะ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลนะแล้วเรามาว่าถึงประสบการณ์พี่ต่ายกันเนอะว่าจริงๆแล้วเป็นของพี่ชายถูกไหมครับ
ไม่ไกลไม่ไกล จ้ะ เป็นของพี่ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังนานแล้วล่ะ
ครับเป็นบ้านที่ภาคอีสานไม่ได้บอกจังหวัดใช่ไหมครับ
ค่ะ คือพี่ชายพี่น่ะเขาเขาอยู่ประจวบใช่ไหมคะตอนนี้เขาก็มาเรียนอ่ะเขาเรียกอะไรนะพวกช่างกลแล้วเขาจบกันนะคะจบจบไปแล้วอะ
อ๋อ ครับ
แล้วต่างคนต่างแยกย้ายแต่เพื่อนเขาเนี่ยอยู่ที่อีสานแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดที่อีสานจริงค่ะเพราะว่าพี่ชายพี่เดินทางไปหาเพื่อนเขาที่นั่น
อ๋อแค่ฟังดูเรียก intro ก็น่าสนใจแล้วเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่ผ่านมาสามสิบปีนะครับมันเป็นยังไงพี่ต่าย
ค่ะ คืออย่างนี้ก่อนอื่นต้องต้องเท้าความนิดหนึ่งพี่ชายพี่เขาก็เรียนจบทั้งคนเนาะ สมัยนั้นพี่อายุเท่าไหร่เขาห่างจากพี่ประมาณสี่ปีอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่แล้วก็มาช่วง
อืม ครับ
ประมาณ สิบกว่าปีแหละเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
พี่คุยกันเรื่องว่าพี่อะชอบฟังคนอวดผี แล้วก็เรื่องเดอะช็อคอะไรประมาณนี้
ครับ
เขาบอกเออพี่ก็มีเรื่องแบบหลอนๆเขาก็เล่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ทุกอย่างฟังบอกเฮ้ยพี่หนูจำได้พี่ชายพี่ชื่อพี่หนูเนาะ
ครับ
พี่หนูจำได้บอกทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ โดนกับตัวเองล้วนๆก็คือเรื่องของเขาเนี่ยพอเขาจบ
อืม
เขาจบกันไปแล้วต่างคนแต่ก็มีงานทำนะคะแยกย้ายกันไปอยู่เหนือมั่งอีสานมั่งแล้วแต่อยู่บ้านเกิดตัวเอง นี่พี่ชายก็เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อน อยู่ที่สกลนครอ่าจังหวัดสกลนคร
ครับ
บอกแค่จังหวัดเนาะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขียนจดหมายสมัยนั้นยังเป็นจดหมายอยู่อ่ะน้องตั้มยังเป็นจดหมายอยู่อะค่ะ
อืม
เขาก็เขียนจดหมายหากัน เขาบอกว่า อ่าสุรินทร์ พี่ชายพี่ชื่อสุรินทร์ไม่เห็นมาเที่ยวเยี่ยมเยือนกันบ้างเลย พี่ชายพี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวว่างเดี๋ยวก็เขียนตอบกันบอกเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะไปหา ตอนนี้ก็อยู่กันไกลอ่ะ สมัยนั้นการเดินทางก็ลำบากเนาะนั่งรถทัวร์อะไรเงี้ยหลายต่อ
อืม
เพื่อนพี่ชายพี่เขาเขียนจดหมายหาเขาเนี่ย อุ้ยเขียนเป็นปีมั้ง
โอ้โห
จน มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ชายบอกว่าเฮ้ย เขาจะไปหาเพื่อนอีกคนที่อะไรนะมุกดาหาร
ครับ
อืมบอกเออไม่เป็นไรมุกดาหารใช่ไหมก่อนจะไปมุกดาหารไปสกลก่อนมันก็ใกล้ๆกันเนาะ จังหวัดใกล้ๆกัน
อืม
ตอนนี้ก่อนที่เขาจะไปเนี่ย เขาว่าเขียนจดหมายไปบอกเพื่อนเขาคนเนี้ย หนึ่งเดือน บอกล่วงหน้าเลยบอกว่าเอ้ยวันที่เท่านี้นะเดือนนี้นะ
โอ้โห
ฉันจะไป เพื่อนเขาเขียนจดหมายตอบมาว่าวันที่เท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวจะไปรอรับ เดี๋ยวมาไม่ถูกเพราะว่าพี่ชายพี่ไม่เคยไป
ครับ
สมัยนั้นมันบ้านนอกมันชนบทเนาะ มันยังไม่เจริญหรอกก็คือแบบยังเป็นทุ่งนาทุ่งป่าอะไรประมาณเนี้ย มันจะมีรถสองแถวสมัยก่อนอะ มินิบัสมันยังไม่มีอะค่ะ
ครับ
รถทัวร์ก็จะเป็นรถทัวร์เลยนะ รถทัวร์แดงๆใช่ไหมที่ยังไม่มีแอร์สมัยก่อนอะสามสิบ
อ๋อ รถ
สาม
แบบรถหวานเย็นเขาเรียกรถหวานเย็นอะไรสมัยก่อนงี้ใช่ไหม
สามสิบกว่าปีอะ อ่าที่นั่งแล้วหัวแดงเลยนะฝุ่นกลบเลยนะเปิดหน้าต่างอะฮะ
ครับ
open air เขาก็ไปพี่ชายพี่เล่าว่าเขาก็ไปเขาก็บอกว่าวันนั้นวันนี้นะหน้ารถน่าจะมาถึงประมาณนี้ประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันเห็นอะไรนะตั๋วรถบอกบอกเวลาแบบนี้
ครับ
เขาคุยกันเป็นเดือน สรุปพี่ชายพี่ก็ไป พี่ก็นั่งฟังเขาเล่าบอกเขาก็ไปพอไปถึงปุ๊บมันก็ไปถึงที่นู่นประมาณ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาออกจาก เพราะว่าออกประจวบต้องต้องมากรุงเทพมากรุงเทพแล้วก็มาขึ้นรถต่อใช่ไหมไปถึงสกล มันหลายต่ออะสมัยก่อนไม่ต่อเดียวรถตู้ก็ไม่มี
อืม
แต่แล้วไปถึงนู่นมันก็น่าจะประมาณเย็น เย็น เย็นเท่าไหร่พี่ก็ไม่ทราบเขาก็ไม่ได้บอกเวลา พี่ก็นั่งฟัง แล้วสรุปก็คือเพื่อนเขาคนนั้นน่ะมารับนะ
ครับ
เย็นก็น่าจะประมาณหกโมงมั้งห้าโมงหกโมงประมาณเนี้ย แล้วเพื่อนเขาอ่ะบอกว่ารถคันเนี้ย สองแถวเนี่ยเป็นเที่ยวสุดท้ายที่จะเข้าหมู่บ้านเขา
โอ้โฮ
มันก็จะมีคนโดยสารอยู่ประมาณสองคน แล้วก็พี่ชายพี่แล้วก็เพื่อนเขา นั่งไปด้วย ระยะทางจากสกลนครที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยประมาณสามสิบกว่ากิโล
อืม
ก็พูดง่ายก็จะผ่านจะเป็นทุ่งนาแบบเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะห้าหกโมงเขาเรียกอะไรอ่ะแถวบ้านนอกเขาเรียกว่าอะไร
โพล้เพล้โพล้เพล้ ผีตากผ้าอ้อม
เออใช่ผีตากผ้าอ้อมแบบว่าพระอาทิตย์จะตกแหล่ไม่ตกแหล่อะไรประมาณนี้เนาะประมาณเนี้ย
อ้อ ครับ
ก็นั่งผ่านทุ่งนาทุ่งนาแล้วมันมีผู้โดยสารสองคนอะลงก่อน แล้วกว่าจะถึงบ้านพี่ชายพี่มันเอ้ยกว่าจะถึงบ้านเพื่อนพี่ชายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มมั้ง อืมสองทุ่มประมาณสองทุ่มกว่า
โอ้โฮ คือไอ้ ไอ้ สามสิบกิโล
ระยะทาง
ถ้าสมัยเนี้ยมันก็
ระยะ
สามสิบนาที
จ้ะ
แต่สมัยก่อนถนนเนี่ยมันน่าจะเป็น เป็นดิน เป็นลูกรัง อะไรประมาณเนี้ย
ถูก
มันก็จะช้าหน่อย
เป็นหลุม
อ้อ
แล้วก็มันเป็นถนนเนี่ยดินเหนียวอะน้องต้ามันจะเป็นดินเหนียวใช่ไหม
ครับ
ถ้าฝนตกเนี่ยมันสามารถติดหล่มได้อะ
อืม
นึกออกปะ
นึกออกครับ
แล้วมันจะเป็นแบบ ถนนที่เป็นแบบทุ่งนาที่เขาแบ่งแบ่งให้รถแค่วิ่งอะ ประมาณครึ่งเลนหรือเลนเดียวประมาณเนี้ยรถสวนกันคันเล็กต้องหลบอ่ะ
ครับ
อืมมันสามารถไปทางเดียวเขาเรียกว่า ถ้าจะสวนกันอีกคันหนึ่งต้องหลบไป ประมาณนั้น พี่ชายพี่ก็เล่าให้ฟังว่าไปถึงมันก็มืดอ่ะ มันที่สมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบที่นาใครที่นามันนึกออกไหม
ครับ
เห็นบ้านแบบไกลๆไกลๆแบบ อย่าซูว่าที่ของคนเนี้ยอยู่อีกหลังหนึ่งก็จะห่างไป ห่างไปอีกร้อยเมตรก็อีกหลังหนึ่งอีกห้าสิบเมตรก็อีกหลังหนึ่งมันไม่ได้แบบหมู่บ้านติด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 กันเหมือนสมัยนี้เนาะ
อืม ครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ไปถึง รถสองแถวบอกว่า ถึงแล้วครับแต่บ้านเพื่อนพี่ชายพี่อ่ะมันต้องเดินเข้าคันนาไปอีกประมาณ
โอ้โฮ
ประมาณกิโลอ่ะกิโลกว่าน่ะสองกิโลอ่ะ
โอ้โฮ
พี่ชายพี่เล่าให้ฟังก็หิ้วกระเป๋าใบเบ้อเร่อเลย
ครับ
ตอนนี้พี่ชายพี่ก็ไปจ่ายค่ารถสองแถว บอกสองคนเท่าไหร่ครับ สิ่งแรกที่คนขับบอกว่าไงมะ อ๋อ คนเดียวครับ พี่ชายพี่ สองคนครับ
อืม
อืม แต่พี่พี่ชายพี่เขาก็ยังไม่เอะใจนะเอ๊ะทำหรือว่าเขาเก็บคนเดียววะหรือว่าเขารู้จักเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
อ้อ เอออาจจะอารมณ์รู้จักกันขึ้นบ่อย
อ่ะเก็บคนเดียวอาจารย์
อะไรเงี้ย เป็นญาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ใช่ใช่ใช่เขาไม่รู้พี่ชายก็ยังไม่เอะใจ
อ้อ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง เสร็จแล้วพอลงจากรถก็เดินไปกับเพื่อนก็เป็นปกตินะน้องตั้ม
ครับ
เป็นปกติทุกอย่างก็เดินคุยกันไปเออเป็นไงทำงานที่ไหน แกเป็นยังไงมั่งพ่อแม่เป็นยังไงก็คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบตามภาษาเพื่อนที่ไม่เจอกันนานเนาะเรียนจบกันไปหลายปี จนไปถึง บ้าน ไปถึงบ้านมันระยะระยะเส้นทางก็ประมาณ ประมาณแบบเดินกันสองเกือบสอง สองชั่วโมงได้มั้ง <laughs> ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรเห็นพี่ชายว่า
อื้อฮือ ครับ
มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่มีแล้วมันต้องใช้เดินเลาะคันนากัน
อ้อ
ตอนนี้พอไปถึงที่บ้าน ก็เป็นปกตินะ แต่พี่ชายพี่บอกว่าเพื่อนเขาน่ะที่เห็นน่ะอยู่คนเดียว ก็จุดตะกงตะเกียงบ้านไม่มีไฟฟ้า
อื้อฮือ
ใช้น้ำบ่อ แล้วก็จุดตะเกียง บ้านเขาว่าไฟฟ้าเขาไม่ถึงหรืออะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ตอนนี้ เพื่อนเขาบอกว่าเอ้านั่งเหนื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวทำกับข้าวกินกัน เพื่อนเขาก็ไปทำกับข้าวในครัว เสร็จแล้วจังหวะที่เพื่อนเขาไปทำกับข้าวในครัวพี่ชายก็มองมันสมัยก่อนมันตะเกียงอ่ะน้องตั้มมันจะเป็นแค่เงาใช่ปะ
อ้อ
อ่ามันเป็นแค่เงาแล้วในครัวเนี่ย พี่ชายพี่เขาก็มองเพื่อนเขาเฮ้ยทำอะไร เข้าไปช่วยไหม เพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง มึงนั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่แค่หน้าบ้าน อารมณ์เย็นๆเดี๋ยวไปกินข้าวนอกบ้านก็คือว่าทำกับข้าวในบ้านไปกินนอกบ้าน
ครับ
ก็ได้ยินเสียงคนทำกับข้าวก็เงี้ยงพี่ชายพี่ก็หันไปมองที่ครัว พี่ชายพี่บอกว่า รู้ไหมสิ่งที่พี่เห็นคืออะไรบอกเห็นอะไร เห็นเพื่อนอะ มีแต่ตัวแต่หัวไม่มี
เฮ้ย หมาย
ใช่ค่ะ
หมายถึงเงาหรือว่าตัวเพื่อนเลย
ตัวเพื่อนก็คือเห็นเป็นเงาเอาอย่างเงี้ยมันเหมือนบ้านเขาแบบเป็นเงาสะท้อนตะเกียงน้องต้อมนึกออกไหม
ครับ อ้อ ก็คือเงามันไปตกที่ข้างฝา
ใช่
ไม่มีเงาหัว อุ๊ย
แต่หัวไม่เห็น
อ้อ
เห็นแต่ตัว ก็คือแบบว่าเคลื่อนเคลื่อนไหวปกติแต่หัวไม่มีพี่ชายพี่บอกเออสงสัยกูเดินทางเหนื่อยเปล่าวะขยี้หูยี้ตาก็พยายามมองก็ไม่เห็นมีนะ
ครับ อืม
ตอนนี้พี่ก็ถามว่าพี่แน่ใจเปล่าพี่มั่วเปล่าบอกเฮ้ยไม่มั่วแกก็เดินเข้าไปนะพยายามแบบใจกล้าเดินเข้าไปนึกว่าตัวเองตาฝาดเดินไปหาเพื่อนเดินเข้าไปแบบพยายามจะแบบไปส่องเพื่อนอะว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่าจังหวะที่สองนะเพื่อนเดินออกมาพอดีแกก็ตกใจเพื่อนถามเฮ้ยมองอะไรเปล่าไม่ได้มองอะไรจะเข้าไปช่วยพี่ชายพี่ก็ใจดีสู้เสือเนาะจะเข้าไปช่วยเออเออเสร็จละเอ้ยอยู่ในครัวนะไปยกมาสิอะไรเงี้ยช่วยกันก็กินกันปกตินะต้องเหมือนเหมือนเราคุยกันปกติเนี่ย
ครับ
ไม่มีทีท่าว่ามันจะเป็นอะไรเลยแล้วพี่ชายพี่ก็ถามว่าเอ้าเฮ้ยแล้วพ่อแม่ไปไหนไม่เห็นเลยเพื่อนเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวก็กลับอีกสักพักหนึ่งเนี่ยไปนาเขาก็นั่งคุยกันประมาณดึกดื่นนะดึกดื่นเที่ยงคืนตามภาษาแบบคนบ้านนอกนะจริงๆคนบ้านนอกจริงๆเขาก็นอนกันไวแล้วแหละแต่ตอนนี้ว่าอย่างเพื่อนไปมาหาสู่ก็นอนกันดึก
ครับ อ้อไม่ได้เจอกันนาน
นั่งคุย อ่า
อืม
แล้วตอนนี้เพื่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวแกนอนกับฉันเนี่ยนอนด้วยกันในห้องเพราะว่ามันมีสองห้องนอนห้องนอนหนึ่งก็เป็นของพ่อกับแม่แล้วก็เป็นของเขาของเพื่อนของเพื่อนพี่ชายตอนนี้จังหวะที่นั่งคุยกันอะได้ยินเสียงเหมือนคนขึ้นบันไดมาแล้วเปิดประตูดังเอี๊ยดเนี่ยพี่ชายบอกว่าเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อสงสัยพ่อกับแม่มาแล้วมั้ง
ครับ
ตอนนี้พี่ชายก็บอกเฮ้ยพ่อกับแม่มาเดี๋ยวลงไปไหว้หน่อยไปทักทายหน่อยเพื่อนเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกไว้พรุ่งนี้ก็ได้นอนคุยกันดีกว่าเขาก็คุยกันหลับไปตอนไหนไม่รู้เรื่องรู้ราวผลปรากฏว่าก็คือหลับหลับไปเลยนะ
ครับ ก็คุยกันจนหลับอะเนาะ
ตอนนี้ ใช่ค่ะคุยกันจนหลับตอนนี้มาสะดุ้งเอาตอนเช้าเช้ากี่โมงพี่ก็ไม่ทราบเขาลืมตามาเนี่ยเขาเห็นชาวบ้านมายืนเต็มเลย
หือ
ยืนรอบตัวแก
อา
ไอ้หนูไอ้หนูมันนอนอะไรตรงนี้แกก็บอกว่าบ้านเพื่อนผมพอดีผมเพิ่งเดินทางมาเมื่อวานก็เลยมานอนชาวบ้านเป็นสิบอะมองหน้าแกอะงงๆอะ
ครับ
เฮ้ยเอ็งนอนบ้านใครนี่ไงบ้านเพื่อนผมพอแกลุกขึ้นมานะบ้านหลังนั้นน่ะ เชื่อไหมมันเป็นอะไรมันเป็นแบบพวกกระเถาวัลย์อะ
อะไร เฮ้ย
พวกกิ่งไม้แห้งๆอะนึกออกไหม
ครับ
คือสภาพบ้านมันผุพังหมดแล้วอะ
อา
แต่พี่ชายพี่อะมานอนอยู่แค่หน้าบ้าน ไม่ได้นอนในบ้านนะ
คือไม่ได้นอนในตัวบ้านอา ครับ
นอนตรงแค่ที่เขานั่งกินข้าวกันตอนตอนหัวค่ำตอนกลางคืนน่ะ แต่พี่ชายพี่ยืนยันว่านอนในห้องเพื่อน แต่ไหนเกมมันนอนอยู่แค่หน้าบ้านแล้วนอนอยู่หน้าบ้านน่ะนอกบ้านน่ะ
อืม
แล้วบ้านก็เป็นบ้านร้างเป็นแบบ บ้านนอกสมัยก่อนมันข้างฝาจะเป็นไม้ใช่ไหมน้องตั้ม
ครับ
ไม้ไม้เป็นไม้แผ่นๆนะ ที่เขาไปเลื่อยกันบนเขาเป็นไม้แผ่นๆมาทำข้างฝา หลังคาก็จะเป็นกึ่งสังกะสีกึ่งกระเบื้องอะประมาณเนี้ย อืมแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยนะ ผลปรากฏว่ามีแต่ใยแมงมุม เป็นกระเถาวัลย์ที่มันขึ้นแล้วมันตายมันแห้งตายแล้วกุญแจน่ะถูกล็อกไว้ที่ประตู
โอ้โฮ
แต่พี่ชายพี่นอนอยู่แค่หน้าบ้าน เสร็จแล้วแกก็ตกใจ แกตกใจ กับสภาพที่แกเห็นแบบ คือแกเกือบจะแบบจะช็อกตอนนั้น ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้หนู เอ็งมานอนได้ยังไงบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่มาตั้งหลายเดือนแล้ว
ครับ
พี่ชายพี่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อคืนเนี่ยยังนั่งคุยกับเพื่อนผมเลยแกก็บอกชื่อนั้นชื่อนี้ แล้วยังเห็นพ่อแม่ของเพื่อน ตั้งใจฟังให้ดีมีสตินะลูกนะมีสติเขาก็พูดกับพี่ชายพี่บ้านหลังเนี้ยจริงเขามีกันสามคนพ่อแม่ลูก แต่พ่อแม่เขาตายไปก่อนหน้านี้แล้วลูกก็เพิ่งตายเมื่อเดือนที่แล้ว นั่นแสดงว่าจดหมายที่ส่งหาพี่ชายพี่
โอ้โฮ
เป็นผีเขียนแล้วล่ะไม่ใช่แกไม่ไม่ใช่คนเขียนนะ
อ๋อ เออ แล้ว แล้วทำไงอะ?
ก็คือพี่ชายพี่บอกว่า เฮ้ย เหมือนกับพี่ชายพี่เขาอะสัญญากับเพื่อนว่า เขาจะมาไง
ครับ
รับปากกับเพื่อนว่าจะมาหา ในเดือนนั้นเนี่ยในเดือนระยะเดือนที่เขาเขียนจดหมายหากันน่ะแต่เพื่อนเพื่อนของพี่ชายพี่ตายไปแล้ว
โอ้โฮ
เขาอะรับจดหมายผีเขาลงวันท่งวันที่อะไรเรียบร้อยแต่ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเขาตายเขาตายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
อ้อ
ไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่อง ผีนัดมาเที่ยวบ้านที่ดูเดินทางจากประจวบอะ มาสกลนครอ่ะ
ครับ คือจะบอกว่า
ไปรับที่ท่ารถด้วย
อ้อ คือเพราะว่าพี่ชาย พี่ชายพี่ต่ายเองไม่เคยไปด้วยไง ไม่งั้นจะไปถูกหลังได้ยังไง
ไม่เคยไป ค่ะ
อ้อ
แล้วก็ไปรับปากเขาไง รับปากเขาว่าจะไป เขียนจดหมายย้อนกลับไปบอกว่ามารับแน่วันที่เท่านั้นเท่านี้
โอ้โฮ
แต่เจ้าบ้านน่ะตายไปก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วเขาเป็นอะไรเสียครับพี่
ก็คือเขาป่วยตายค่ะเป็นมะเร็ง
โอ้
เป็นมะเร็งป่วย
ครับ
ซึ่งจดหมายของพี่ชายพี่ไอ้ที่พีคที่สุดน่ะน้องต้อม จดหมายของพี่ชายพี่อ่ะมันมาเสียบอยู่หน้าประตูบ้านเขาอ่ะ นั้นแสดงว่าเขาตายไปก่อนไปก่อนที่จดหมายมาถึง
เดี๋ยวนะ แสดงว่าที่บ้านหลังนั้นมีหลักฐานคือจดหมายที่พี่ชายพี่ต่าย
เขียนมาหาเขา
ส่งมา มันเสียบอยู่ที่ประตู ไม่มีคนรับ
ใช่
ไม่มีคนเปิดอ่าน
ใช่
อุ๊ย ขนลุก
อันนี้เรื่องจริง
อุ๊ย ขนลุก
พี่ฟังบอกเฮ้ยพี่หนู พี่หนูโดนหลอกเหรอ เออเองลองคิดดูสิหลอกเดินทางจากประจวบมาสกลอ่ะ
เออ
แล้วก็หลอกกินข้าวไม่รู้ข้าวข้าว ข้าวที่กินไปนั่นเป็นข้าวอะไรอ่ะ แต่พี่ชายพี่ไปดูที่หม้อนะเป็นหม้อแบบสมัยก่อนเขาหุงหม้อดินไอ้หม้ออะไรนะเตาเตาเตาถ่านเตาฟืนเนาะ
อ้อ หุงเช็ดน้ำ สมัยก่อน
ก็คือเออรินน้ำ น้องต้อมหม้อมัน คือพอเขาตายเจ้าเจ้าของบ้านตายก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งข้องเกี่ยวหม้อนี่ก็เป็นแบบเป็นลาแบบ
โอ้โฮ
คือถ้วยชามก็ระเนระนาดอะ ในครัว
ครับ แล้วหลังจากนั้น พี่หนูทำไงอะ?
พี่ชาย พี่ชายพี่ก็ไปก็กลับเดินทางกลับชาวบ้านแถวนั้นไปส่ง ไปส่งที่ท่ารถแล้วก็ก่อนที่ที่แกจะกลับแกก็ถามชาวบ้านแถวนั้นว่าแถวนี้มีวัดไหม
ครับ โอ้โฮ
มีก็เป็นวัดที่เขา เขาทำพิธีเผาพ่อแม่แล้วก็เพื่อนเขานั่นแหละที่วัดเนี้ย
ครับ
เขาก็ไปทำบุญให้ไปทำบุญให้แล้วก็ มีชาวบ้านไปส่งที่ท่ารถก็เดินทางกลับ แกกลับมาถึงบ้านแกเล่าให้ฟังว่าแกป่วยอ่ะ แกไข้อ่ะ
เออ จับไข้เลย
จับไข้เลยแกเหมือนกับแบบ แกคิดไม่ถึงว่าชีวิตแกเนาะ <laughs> แกจะโดนอะไรเต็มๆได้ขนาดนี้
อุ๊ยขนลุกเออ
พี่ก็นั่งฟังเขาบอกเฮ้ยใช่เหรอพี่หนูพี่หนูลองจำวันผิดไหมบอกจะผิดบ้าอะไรจดหมายพี่เขียนพี่จำลายมือได้จ่าหน้าซองถึงเขาเรียบร้อยอ่ะเสียบไปหน้าประตูต้องสองสามฉบับอ่ะ
อื้อฮือ โอ้แล้ว
เป็นจดหมายเขียนโต้ตอบอ่ะ
ครับ แล้วอยากรู้อันนี้อยากรู้แล้วพอพี่หนูกลับมาที่บ้าน
จ้ะ
ไอ้จดหมายที่เพื่อนน่ะ
ค่ะ
เขียนมาหามันยังอยู่ไหมพี่เขาได้บอกไหม
อืม อยู่
เฮ้ย
เป็นจดหมายฉบับที่นัดไปหากัน
โอ้
แล้วแกก็ไปทำพิธีบังสกุลเนาะ
ครับ
ให้หลวงพ่อทำให้แกก็เอ่ยชื่อเพื่อนนามสกุลเพื่อนแล้วก็ทำบุญให้พ่อแม่เพื่อนด้วย เท่ากับว่าบ้านหลังนั้นเป็นลูกโทนน่ะน้องต้อม
โอ้ ครับ
ไม่ ญาติพี่น้องเขาก็ไม่มายุ่งแต่พ่อแม่ของเพื่อนพี่ชายพี่ก็มีลูกแค่คนเดียวไง
อืม โอ้โห
สถานที่ตรงนั้นบ้านหลังนั้นนะน่าจะยกให้เป็น คือไม่มีใครเอาอ่ะเห็นพี่ชายที่เล่าให้ฟังนะ
ครับก็คือไม่มีคนสืบทอดไม่มีคนรับมรดก
ไม่ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่มีใครเข้าไปแตะต้องอะไรเลย
อืม
ก็คือเป็นลูกโทนก็คือตายทั้งบ้านอ่ะสรุป
โอ้โห ครับ
แต่มันที่ที่หน้า ที่หน้าหน้าแบบ น่ากลัวตรงที่เนาะ ผีเขียนจดหมายให้ไปหาแล้วนัดกับผีเรียบร้อยว่าจะเดินทางไปหาผีพี่ชายพี่
เออ โอ้โห เรียกว่าทริปผีเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
โอ้แล้ว
แล้วก็
ไม่ผมนึกถึงไอ้นี่พี่ต่ายคือตอนที่พี่ต่ายเล่าเนี่ยภาพอะผมไปนึกถึงเรื่องนางนาค
จ๊ะ อืม
พี่ต่ายนึกออกมาที่พี่ทรายกับพี่วินัยไกรบุตรเล่นน่ะ
เออ จริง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 
ที่แบบว่าเออพี่มากขึ้นไปบนบ้านแล้วก็กินคงกินข้าว
อ่าใช่ใช่ อ่า
ภาพตัดสลับกับบ้านที่มันทรุดโทรมมันมีหยักไย่มีอะไรโอ้นึกอย่างนั้นเลยแบบโอ้ยขนลุก
อ่าฮะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ ใช่แบบนั้นเลย
โอ
พี่ชายพี่ก็ยังไม่เอะใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
้ ครับ
ทำตัวเป็นปกติเลยถามพี่ชายบอกพี่หนูถามจริงเหอะเสียงเขาพูดมันยืดยานไหมเหมือนผีในหนังไหม
อ่า
เขาบอกว่าก็คุยปกติเหมือนเราคุยกันนะ คุยกันปกติไปอาบน้ำอาบท่า
โอ้โห ครับ
ผัดผ้านั่งคุยทาแป้งนั่งชมจันทร์กินข้าวเสร็จตรงแค่หน้าบ้าน
อืม
แล้วถามว่าพี่หนูแล้วสภาพบ้านเขาเป็นยังไงในคืนนั้นอะ แกก็บอกก็ปกติอะ ไม่มีหยักย่งหยักใยเหมือนหนังเลยเนาะ
ครับ
ที่แบบทำภาพแบบ ทำภาพแบบภาพดีๆภาพเลยนะภาพให้บ้านเน่าๆกลายเป็นบ้านเป็นภาพบ้านดีได้อะเหมือนหนังเลยอะ
อ่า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  เออไปดูเรื่องนางนาคเนี่ยใช่เลยจริงๆ
จริงไหม
จริงโอ้โหพี่ต่าย
พี่ก็บอกโอ้ยพี่หนูทำไม
โอ้ ขนลุกเลยอ่ะ
เอ้ย
อ๋อ
แก
โอ้โห
แกแบบใจแกแบบสุดยอดถ้าเป็นพี่พี่แบบ
อืมอืม
ช็อกน็อกซีรีมา
ครับ
ตั้งแต่รู้แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ไม่มีกระจิกกระใจเดินทางกลับมาได้หรอก
ครับก็เรื่องราว
แกก็บอกว่า
เออบอกว่าไงพี่
แกก็แกก็ร้องไห้เนาะ แกก็ร้องไห้หลังจากทำบุญเสร็จแล้วแกก็เสียใจแกก็ร้องไห้บอกว่าเฮ้ย
เศร้าสิ อืม
มึงรอกูได้ขนาดนี้เชียวเลยเหรอ พี่เข้าใจว่า
คือ
แกคงสัญญากับ
แล้ว
กับเพื่อนอะแล้วเพื่อนคงรอคำสัญญาแล้วรอรอพี่หนูมาไง
ผมว่า อ้อ คือถ้าชาวบ้านไม่มา ผมเชื่อว่าเพื่อนของพี่หนูอะ ก็ยังดูแลพี่หนูจนกลับนะ
ใช่ไหม
เพื่อไม่ให้เพื่อนกลัว จริง ๆอ้อ
ก็โอ้ยเนี่ยพี่พูดพี่พูดแล้วพี่ยังขนแขน stand up เลย
อ๋อ ๆ ๆ ก็ โอ้โฮ เรื่องแรกคืนนี้น่ากลัวเลยอะพี่ต่าย ขนลุกเลยอะ
มัน มัน
โอ้
มันพี่ว่ามันเหมือนดูหนังผีสยองสยองอ่ะ
ครับ
มันมัน แต่ พี่ว่าสองคนนี้มันยังไงเดีย
อืม ก็
เขา นั่งรถไปรับถึงท่ารถนั่งรถสองแถวเดินทางกลับด้วยกัน
ครับ
เดินไปปกติทำกับคงกับข้าว
ก็คนอื่น
ให้พี่ชายพี่กินนั่งคุยกันนอนกัน
คนอื่นไม่เห็นไง บนรถก็คนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงพ่อแม่กลับมาอีกต่างหากอืม
อ๋อ แต่ก็ไม่เห็นไง ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นพ่อแม่หรืออาจจะเป็นชาวบ้านที่เขาสงสัยว่าแบบเอ้ย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร แล้วก็ตามมาดูแล้วก็อาจจะแอบดูก็ได้แล้วเช้าค่อยมาใหม่ไง
ใช่
ก็เป็นไปได้
อ๋อ
อ๋อ เรื่องราวก็ประมาณนี้
ก็พี่ชายพี่ชายพี่ก็นอนแบบสบายเลยนะ
ครับ อ๋ออ๋อ
อยู่ตรงแค่หน้าบ้าน
ครับ
ชาวบ้านเป็นสิบคนเขาก็มาปลุก
โอ้โห อื้อฮือ
แล้วที่สำคัญน่ะน้องต้อมบริเวณบ้านมีแต่ต้นหญ้าเต็มหมดเลยอะ
อ๋อ ก็เป็นบ้านร้างนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ
มันเป็นบ้านร้างแล้วเป็นบ้านเขาเรียกอะไรนะ ไอ้คันนาอะไรแบบนั้นน่ะบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ
อ๋อ ครับ ไงก็เรื่องแรกขอบคุณพี่ต่ายมากนะ เปิดได้ขนลุกเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสพี่ต่าย
เออพี่ก็นั่ง
อย่าไปเล่ากับ
นั่งขนลุก
อย่าไปเล่ากับโคตรช็อกซะหมดนะ มาเล่ากับเดอะช็อค มาเล่ากับผมบ้าง อยากฟัง้
ได ได้ได้
นะครับ
ก็ มันเอาแบบยังไงอะจริงๆน้องเขาก็บอกว่าพี่ต่ายพี่ต่ายจะเล่าเรื่องอะไรพี่ก็มานั่งเออเล่าเรื่องพี่ชายพี่ดีกว่าเออเรื่องนี้มันดูแล้ว
อ๋ออ๋อ
พี่ฟังแล้วมันก็ยังสยองสยองบอกถ้าเป็นพี่พี่คงไม่กล้าก็อย่างว่านะเขาไม่รู้ใช่ไหม
ครับ โอ้ ก็
รู้แล้วใครจะเดินทางไปแล้วคิดดูดิน้องต้อม
ใช่
จากประจวบอะไปสกลน่ะมันกี่กิโลล่ะกี่ร้อยกิโลอะ
ครับเออ ก็ไม่รู้มันไม่มีมือถือไม่มีโทรศัพท์ เนอะ ก็
ไม่มีสมัยก่อนมีแต่ที่ไหนมีแต่จดหมายเขียนหากัน
ครับ อ๋อ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ พี่ต่ายประมาณนี้นะ มีโอกาสคุยกันอีกนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ยังไงฝากรักษาสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะเหมือนกันนะคะทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
นะครับขอบพระคุณมากครับ ครับ ขอบพระคุณครับ พี่ต่ายสวัสดีครับ
ค่ะขอค่ะ
สนับสนุนโดย เพลมอ อยากสนุกเท่าไหน เพลมอเท่านั้น